สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ก็เป็นข่าวของ Dogecoin นั่นเองก็ Dogecoin เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อบอร์ดบริหารเนี่ยกลับลามให้อีลอน มัสก์เนี่ยซื้อ Twitter ตามข้อเสนอ แต่ข้อมูลนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันได้เลย เป็นที่น่ายินดีสำหรับแฟนคลับ Dogecoin หลังจากราคาของน้องหมาหรือว่า Dogecoin เนี่ยปรับเพิ่มตัว ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบอร์ดบริหาร Twitter กลับลำรับข้อเสนอซื้อ Twitter ของ Elon Musk ที่ราคา ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้น เมื่อมีข่าวออกมาว่าบอร์ดบริหารเนี่ยได้ตกลงข้อเสนอของ Elon Musk แล้วเราก็ได้เห็นกราฟของน้องหมาหรือว่า Dogecoin เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญยังคาดการณ์อีกว่าราคาจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเนื่องจากมาร์คนั้นได้สนับสนุน Dogecoin บนแพลตฟอร์มโซเชียล Twitter และเป็นผู้ที่เชื่อใน crypto เคอเรนซีมากกว่าใครๆ ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นข่าวที่ดีมากๆข่าวหนึ่งสำหรับน้องหมาหรือว่า Dogecoin ก็ สำหรับคนที่ถืออยู่หรือว่า คนที่กำลังรอให้น้องหมาขึ้นเนี่ยก็ ช่วงนี้ก็ มีเฮกันนิดนึง แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กัน ดีๆอีกรอบหนึ่งเพื่อการความเสี่ยง และเมื่อเร็วนี้มาร์คได้เข้าร่วมกับผู้พัฒนา Dogecoin ในการอภิปรายถึงสิ่งที่จะทำให้ Dogecoin นั้นดีขึ้นและช่วยในการนำไปใช้ในตลาดสกุลเงินดิจิทัล ซึ่งมาคัสแล้วก็มาร์คเนี่ยตกลงที่จะต้องการการเติบโตและการยอมรับ Dogecoin ต่อไป ก็จะบอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยก็สนับสนุน Dogecoin มาตลอด แล้วก็ พยายามที่จะทำให้มันถูกต้องหรือว่าจะทำให้มันมีการพัฒนาที่ ดีขึ้น ก็จะบอกว่านี่ก็ถือเป็นข่าวที่ดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับน้องหมา และเขาก็ยังได้กล่าวว่าในการเพิ่ม utility ให้กับ Dogecoin นั้น มาคัสได้เสนอธุรกิจต่างๆ ให้ยอมรับ Doge เป็นเครื่องมือในการชำระเงิน ซึ่งควรพิจารณาว่ามีประโยชน์สำหรับ Doge ซึ่งมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างที่ต่ำและการประมวลผลธุรกรรมที่ค่อนข้างที่จะเร็ว ก็จะบอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยสำหรับผู้ที่ถือ Doge อยู่หรือว่าสำหรับตัว Doge เอง และเขาก็ยังได้เสนอ ข้อเสนอที่สองคือการใช้ Doge เป็นสกุลเงินที่ให้ทิปบนแพลตฟอร์มต่างๆ แม้ว่ามาคัสไม่ได้เสนอ Twitter ให้เป็นสถานเป็นสถานที่ให้ทิปสำหรับ Doge โดยตรงแต่มาร์คอาจพิจารณาเรื่องนี้หลังจาก การเข้าควบคุมหนึ่งในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็น ตัวที่กระตุ้นให้น้องหมาหรือว่าอาจจะเป็นโอกาสที่น้องหมาเนี่ยอาจจะกลับไป ในจุดเดิมก็เป็นได้อันนี้ก็ไม่มีใครทราบก็ต้อง ศึกษาจากแหล่งข่าวหรือว่าจากเว็บไซต์อื่นๆเพื่อเอามาพิจารณากันอีกรอบอย่างไรก็ตามมาร์กเนี่ยได้ประกาศแผนการของเขาสำหรับ Twitter ซึ่งจะทำให้บริษัทเป็นแบบส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น และก็เพิ่มระบบตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเพื่อ กำจัดบอทหลอกลวงมีอิสระทางความคิดเห็นและทำให้แพลตฟอร์มนี้ใช้งานง่ายมากขึ้นนั่นเอง ก็จะบอกว่าข่าวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยก็ได้พิจารณาหรือว่าได้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันอีกที ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง crypto โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า